โมอมตะ สมรักคำสิงห์กับ Di-Office X อาหารเสริมออฟฟิศซินโดรม
สวัสดีครับผมสมรักคำสิงห์นะครับนักกีฬาทีมชาติไทยครับเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของประเทศไทยครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมช่วงนี้ก็ทำ YouTube กับครอบครัวนะครับกำลังได้รับความนิยมก็เป็นอาชีพหลักของครอบครัวเป็นงานใหม่ของครอบครัวครับผมทำ YouTube มันต้องนั่งนานๆนะครับมันก็มีอาการปวดคอปวดบ่านะครับปวดเอวนั่งนานครับปวดเอวเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกันนะครับแล้วก็การนั่งนานก็ทำให้ปวดเมื่อยก็เหมือนกันครับในส่วนของตอนซ้อมมวยตอนสมัยเป็นนักกีฬาเนี่ยอาการเหล่านี้ก็ก็มีมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่านักกีฬาต้องวิ่งต้องซ้อมนะครับต้องออกกำลังกายวิ่ง speed หน้า speed หลังยึดข้อก็ปวด คอปวดหลังนะครับด้วยความโชคดีครับก็ไปค้นพบนี่เลยนะครับ Di-Office X นะครับรับประทานแล้วก็มีความเมื่อดีขึ้นนะครับดีขึ้นการนั่งนานๆนี่ก็เบาบางลงนะครับการซ้อมมวยมาสะสมมานานๆหลายสิบปีเนี่ยก็ได้ตัวนี้มาช่วยครับ Di-Office X นะครับทานง่ายครับทานก่อนนอนวันละสองเม็ดนะครับตอนนี้ผมทานได้สองเดือนแล้วรู้สึก กระชุ่มกระชวยนะครับอาการปวดหลังปวดเอวปวดคอเนี่ยหายนะครับ Di-Office X ถ้าใครสนใจครับหาซื้อได้ที่ครับ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform นะครับดาวน์โหลดได้ที่ App Store ครับ Google Play รับรองสินค้าถึงมือคุณแน่นอนไม่ได้โม้